ต่อไปเรามาคุยกันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับตัว ที่เรียกว่าความอันตรายของเครื่องสำอาง เครื่องสำอางอยู่แปลกใจนะบางทีมันแพงแพงบางทีมันก็ถูกถูกเพราะอะไรทำไมความถูกความแพงมีเรื่องสำคัญ บอกเลยนะคนที่เลือกใช้เครื่องสำอางที่ราคาถูกเข้าว่าเนี่ยมันดีนะมันดีตรงที่มันประหยัดเงินในกระเป๋า แต่ว่ามันไม่ประหยัดตังค์ในระยะยาว เพราะว่าอะไร เพราะว่าในเครื่องสำอางที่ราคาถูกมันบ่งชี้ว่าการตรวจคุณภาพเนี่ยว่าตรวจคุณภาพของตัวสารตกค้างอ่ะตัวครีมอ่ะมันดีอยู่แล้วเพราะมันปริมาณเยอะเนื้อครีมที่เขาบอกว่าเติมนั่นเติมนี่ปริมาณเยอะไม่มีปัญหานะแต่ตัวที่สร้างปัญหาส่วนใหญ่เขาเรียกว่าสารตกค้างแปลว่าอะไรแปลว่าส่วนน้อยนะตัวที่เป็นปัญหาเพราะต่อให้น้อยแค่ไหนต่อให้เจอน้อยแค่ไหนแต่ว่ามันสามารถส่งผลกระทบกับร่างกายได้ผมบอกเลยนะว่าเป็นอันตรายมากๆโดยเฉพาะสารที่เรียกว่าปรอทหรือ mercury ตัวนี้นะทำให้ผิวขาวดีมาก แต่ว่าผิวขาวที่เกิดขึ้นทำให้แต่ว่าผิวขาวที่เกิดขึ้นเนี่ยผิวขาวนะมันจะส่งผลอะไรต่อระบบไตต่อระบบตับต่อระบบประสาทและสะสมในร่างกายแล้วสุดท้ายตัว mercury เนี่ยสามารถทำให้เราเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งเดี๋ยวผมจะบอกอีกว่าสารตัวไหนที่เป็นอันตรายอยู่ในตัวเครื่องสำอางราคาถูกอยากให้ทุกคนระมัดระวังอย่าใช้ของถูกโดยที่ไม่ได้สนว่าคุณภาพเขาดีแค่ไหนสาระดีๆจากฟาร์มผักบ้านดอนม่วงเดี๋ยวมาอีกครับ